นะครับ มา test คันนี้หน่อยนะ ขับได้ไม่เต็มที่นะฮะสามเอลสามเซลนะแรงมากนะบอกให้เลยล้อนี่ฟรีทิ้งนะ นะครับ มาดูกันเดี๋ยวไปตั้งกล้องแป๊บนึง ดูกันครับ ยางฟรีทิ้งเลยแหละ อ่ะดูกำลังมัน ชุดอลูเต็มลำ อุ้ย นะครับจังหวะเมื่อกี้หลุดนะ คันเร่งเดินเองอ่ะ นะครับ อันนี้สามเซลล์นะครับ
โคตรเจ๋งอะ
ไปไหนมา
หนูไปเล่นกับแอปเปอร์มา
หนูเล่นไหมคันนี้
หนูขอฉี่ก่อน
อย่าเพิ่งชี้
ฉี่ไหนอะ
ประมาณนี้นะฮะ มาจอดออกดูกัน โอเคครับ กลับบ้านได้ ผมกลับบ้านได้นะครับ ก็อันนี้เป็นรีซีฟผมนะแล้วก็ แบตผมนะครับ นะก็ไปติดตั้งตามจุดตรงนี้เลยนะครับประมาณนี้นะ ก็กลับบ้านได้นะครับเปลี่ยนยางหน่อยนะครับยางมันฟรีทิ้งนะครับแต่ก็เล่นเล่นสองเซลล์ก็แรงนะลองเล่นสองเซลล์ดูก่อนยางตัวนี้ก็รับได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สเต็ปนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ นะครับ จี สอง นะครับ เซอร์โวเฉียวนะครับชุดอลูเต็มคันนะครับอืมประมาณนี้ มอเตอร์ก็เป็น สามพันเก้าร้อย เค วี นะครับ เมาส์แดงนะฮะ ขาวิ่งสีแดงนะครับ ตัดด้วย อ่า สีม่วงชุดอลูนะครับ เต็มคัน ช่วงล่างก็เซตให้เรียบร้อยนะครับ ไหลเลื่อนๆนะครับ ประมาณนี้ อ่า กับ สมุทรปราการได้ ขอบคุณมากครับ